อ่าอันนี้ก็เป็นสวนดอกดาวเรืองของโรงเรียนบ้านหนองจิกนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ ได้จัดทำเป็นแปลงสาธิต นะคะ ก็ประมาณสองไร่ ที่ลงแปลงปลูกนี้นะคะ ประมาณ สี่พัน ต้นนะคะ วันนี้ก็ได้ รับเกียรติจากแรงงานกิตติมศักดิ์นะคะ คุณครูชำนาญการพิเศษ คุณครูชำนาญการและคุณครูในโรงเรียนนะคะ หลายท่านนะคะ อ่าร่วมแรงร่วมใจนะคะ ช่วยกันพอดีวันนี้จะต้อง เอ่อจัดส่งดอกไม้ให้ เอ่อตลาดปากคลองตลาดนะคะ เราขาดแคลนแรงงาน อ่าก็เลย ได้รับเกียรติจากคุณครูนะคะ มาตัดดอกไม้ อ่าผู้หญิงกับดอกไม้นะคะ รู้สึกจะ เอ่อมีความสุขนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นการ ตัดดอกครั้งที่สามนะคะ อ่าคณะครูโรงเรียนบ้านหนองจิกก็กำลังคัดดอกดาวเรืองนะคะ โอ้โหมีความสุขมากเลย
อะไรเอ่ยพูดไม่จริง
เหลืองอร่าม เหลืองอร่ามสวยงามมากค่ะ
เพลงอะไรเอ่ยโกหกทั้งเรื่องโกหกทั้งเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่
และเนี้ยนะคะเป็นห้องดนตรีนะคะ อ่า มีภาพด้านศิลปะสวยงามมากนะคะ อ่าวิธีคัดดอกไม้นะคะ อ่าวันนี้จัดเรียงได้สวยงามมากนะคะ คุณครูกลิ่นขจรคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีคัดดอกไม้นะคะ
ค่ะ
ก็เพิ่งมีความรู้เพราะ โรงเรียนได้ปลูกดาวเรืองเหมือนกันนะคะ อนาคตนี้จะปลูกดอกไม้ขายแล้วค่ะ หลังจากที่ปลูกไม้ไผ่ก็เจ๊ง ปลูกมันสำปะหลังก็เจ๊ง จะรอดูว่างวดนี้โรงเรียนเราจะได้กำไรกี่บาท วิธีคัดดอกไม้นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าบาน ส่วนมากคัดออก แต่ครูธานีคะแบบนี้เอาได้ไหมคะครูธานี
แบบนี้ได้อยู่ค่ะ เพราะว่ามันยังแน่นอยู่ค่ะ
ก็ อ่า ถึงแม้จะบานแต่ว่ามันยังแน่น ก็ได้นะคะ การนี้เขาเรียกว่าขนาดกลางหรือขนาดเล็ก
เล็กค่ะ
ขนาดฮะเล็กเหรอ อันนี้อยู่ในเกณฑ์เล็กนะคะ เอาเกณฑ์เล็กก่อนค่ะ แค่นี้พอค่ะ
อ่าสรุปนะคะ วันนี้มีแต่ดอกเล็กเหรอคะ ดอกเล็กเยอะมาก
เอาดอกใหญ่มา
นี่ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ทางนี้
อ่านี่ดอกใหญ่ค่ะ
มันมีแค่สองขนาดนะคะ
อ่า เดี๋ยวนะคะ
ตามที่คุณครูบัวพันธ์บอก
ความแตกต่างของไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ แบบนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ ส่วนไซส์นี้ไซส์เล็ก วันนี้เราคัดแค่สองขนาด ไซส์ใหญ่และไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่เขาบอกว่าได้ดอกเท่าไหร่คะ
เบอร์ศูนย์ค่ะ
อ่าเบอร์ศูนย์ได้ดอกหกสิบสตางค์ตามราคาตลาด
หกสิบสตางค์
มีไซส์เล็ก ดอกสามสิบสตางค์นะคะ ตามราคาตลาดมีขึ้นมีลงนะคะ เทศกาลถ้าเทศกาล
ประมาณประมาณประมาณค่ะ
ถ้าเทศกาลเลือกตั้งนะคะไซส์ใหญ่จะประมาณบาทกว่าๆอ่าแต่ช่วงนี้ไม่มีการเลือกตั้งนะคะนี่เป็นการนี่เป็นศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียนเรานะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น <laughs> ตามพ่อค้าคนกลาง ข้อเสียก็คือและแต่พ่อค้าคนกลางจะเสนอนำเสนอราคาให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ